อ่าฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการเล่นเกมรีวิวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเออเล่นเกม Kingdom of Amalur Reckoning นะครับ เออ ก็ซื้อไว้นานแล้วครับก็เล่นไปถึงว่าสิบเจ็ดแล้วก็ เออก็มาเล่นใหม่นะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน ก็เลยหาโอกาสแคสเกมได้เลยนะครับ ก็ โอเคครับ เออเล่น ไหนดี เอาลุงแก่แล้วกัน ไอ้ลุง เอาอะไรดีวะ โอ้พีท critical วอ ไอซ์ไฟ อืม อะไรนี้เนี่ย มันเอา critical แล้วกัน ผมจะเล่น สาย stealth ผสมกับ อันหนึ่งครับ จะเล่น stealth ผสมกับอีกอันหนึ่ง เอาลุงนี่แล้วกันอ่ะ เอาหน้าแบบไหนดีหน้าอ้วนๆหน่อย อ่ะ อ่า นี่สนสนสมผมอย่างเดียวอะผมไม่สนอย่างอื่นหรอก นี่เอาแบบ ดูดิ เอาตรงไหนดี เออ เอาไอ้โลนไม่เอาไม่เอาไม่โลนดีกว่า โอ้ นี่ก็เหมือน นักรบกรีกโบราณ นี่กันนะเออ ทรงนี้เท่มากเลยลุง โอ้โห เออไม่เอาดีกว่า เท่หรือเปล่า ลุงถ้าเกิดลุงไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่ผมขาวเป็นไง ดูดิ อยากให้ลุงเป็นผมขาวนี่ ยอ ผมขาว โอ้โหเท่มาก ไม่เอา แบบนี้ดีกว่าแบบ แก่ๆหน่อยดิ เออ เอาหนวดจิ๋มแล้วกัน หนวดเหมือนใครก็ไม่รู้ เหมือนใครสักคน นี่ ตรงนี้เลยเหมือนนักรบโบราณมาก อ๋อ ไอเอโลน ทรงนี้แหละ เหมาะกับหนวดจิ๋มดี เอ๊ะเหมาะหรือเปล่า อืมหรือทรงนี้ดี อ่า ตรงนี้แล้วกัน ช่างหัวมัน ผมไม่สนอะไรแล้ว ปรับเล่นมั่วผมไม่สนหรอก ไม่สน อ่ะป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 ะ confirm ผมสนจะต้องผมอย่างเดียวผมบอกแล้ว
A Varani. Must have been a mercenary.
ว่า ลุงตาย
Come.
ยา ชื่ออะไรดี ชื่อ กอด ไม่เอา ชื่อ เอาเป็นชื่ออะไรดีเนาะ อ่า เป็นชื่อแล้วกันนี่กัน ชื่อเด็กเรียนนะครับ อุ๊ย ผมลืม อ่า โอเคครับ ผม อ่า เรียบร้อย อ่า โอเค ผมเริ่มจับเวลา โอเคครับ ผมจะจบเวลาตั้งแต่ตรงนี้ไป ผมจะใช้เวลาอีกเกือบประมาณ ยี่สิบ นาทีไม่เกินนั้นในการเล่นนะครับ แล้วก็ ไว้ต่อคลิปหน้านะครับ ก็คลิปละยี่สิบนาทีก็พอละ แต่จง ถ้ามันละครผมก็จะไม่นับแล้วกันนะ แต่ไม่รู้ไม่อ่านหรอก ทำไงดีอ่ะ วาย อะไรวะ ดอกของวะเนี่ย ไม่ดอกอีก โอ้ ไม่เรื่อง รูท อินเวนทอรี่นะ เลือกเลยนะ เป็นรัตตี้ลองซอสนะ เป็นดาบ ดาบปัญญาอ่อนนะครับ มาแล้วดาบปัญญาอ่อน มาแล้วทำไมดีอ่ะ เฮ้ย ผมยังไม่มีดาบเลยอ่ะ โห
Scatter, children of dust! Scatter before the might of the Tuatha!
ทำไรอ่ะ แกล้ง แกล้งเด็กเหรอ เร็วมาก ก็แกล้งเด็ก เฮ้ย หนู เฮ้ย หนูปัญญาอ่อน หนูยักษ์ ไดแอนแรด หนูยักษ์ออกกัดด้วย หนูยักษ์ หนูยักษ์เหรอ ตัวใหญ่แค่ไม่หนูบ้า
Stay away!
โอ้ ไม่นะ ไม่มีอะไรให้รูทเลยนะครับ ไม่มีอะไรให้โดเลย โอ้ ฟันมั่ว ฟันหาของโดไปทั่วแล้วช่างมัน เออ กระโดดประเทศ
Help! Anybody!
ช่วยด้วย ใครก็ได้เหรอนะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
You!
เฮ้ย อย่า นะ
Up there, please help me!
ทำอะไรมันเลย อย่า
Please!
แก ไอ้เกรียนมังอาจนัก ไปตายซะ เออ แก เออ มันเล่นยังไงเนี่ยลืมไปแล้ว อ่า อย่างงี้ อ่า ฟันไอ้กากนี่ ทำอะไร ทำอะไรเพื่อนกูฮะ ตายซะ โอ้ หลบก่อน เฮ้ย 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 เรียบร้อยครับ รูท นะ ให้หวัดดีเป็น ไงบ้าง
Oh, thank you. Thank you. I... It worked!
โอ้
By the tome it worked! Uh, well,
ไปเรื่อย
we must get you to Professor Hewes right away.
ผมไม่สนหรอก
He'll have questions for you. Professor Former's ship.
เร็ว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 
Take let me and we can be on our way.
ฟัน แม่ง เออรูดของ
Right this way.
เฮ้ยได้ตังได้ตังได้ตัง
You go first.
เพื่อโอเคเยี่ยมมากโอบูทรองเท้าเก่า มาแรกๆก็มีแต่ของกากาเก็บแล้วครับ ก็เงี้ย อืม เก็บไปก่อนเดี๋ยวหลังๆก็จะมีของที่มาใช้แล้ว เนาะ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
This is what they're after. Our greatest invention, the Well of Souls.
โอ้
Imagine an end to war, an end to death.
พวกมันมานะเพื่อจะเอาเอลเอลออฟโซไปนะมันจะเอา เออน้ำพุแห่งดวงวิญญาณไปนะเป็นทางเกิดของ ความตายนะมันก็เลยมานะ อ๋อพูดอย่างนี้นี่เอง คือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับแต่รู้ว่ามันเป็นสงครามระหว่างสองคน เออระหว่างสองเผ่าพันธุ์ที่มัน สู้กันเอง เราก็เป็นคนตายที่ฟื้นขึ้นมาใหม่ได้อย่างนั้นนะ เอออาจจะบอกในเรื่องผิดไปบ้างเพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดตามในเรื่องผมเล่นเอามันอย่างเดียว
If you can find anything useful.
ในเรื่องผมก็สนใจว่า ฟันมั่วเลยนี่อย่า คนขี้ เก็บให้หมดโอ้เขาเรียกว่าโด โดกล่อง โดออ มีอะไรให้โดอีกไหมมีอะไรให้โดไหมไม่มีเหรอ มีอะไรให้โดไหมโอ้โหมึงเห็นอะไรวะ มันมีมันมีหอกคาถาทั้งหลายอันทำไมมึงเก็บได้แค่อันเดียววะ มีดาบทั้งหลายอันเนี่ย เก็บได้แค่โล่อันเดียว อะไรวะ
Wait! Do you hear something?
นี่ยินเสียงอะไรไหม กูไม่ได้ยินวะครับ
More to offer!
ไม่นะไอ้เกียนจะมาทำไมกำลังโดของอยู่แกไปตายซะ ไม่ขัดขวางคนโดมันแย่ขนาดไหน เออไม่กำลังโดอยู่แกไปตายซะกำลังโดอยู่ไม่
You're going to need more than just that sword. That one had a bow. Get it?
อ่าลองโบนะ ที่สุดเราก็ได้มาครับ คูดบิชเอ้ยเบิร์ชไม่ใช่บิชนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ มันก็เป็นบิตเลด อ่า critical strike นะ ผมเล่น critical ดีกว่าผมชอบดี อ๋อกระสุน ยังโด่งนี้ไม่เสร็จเลยต้องมีเงินอยู่แน่เลย บาทมีเงินตั้งหนึ่งบาทเนี่ย งาแตกเลยกู เงินตั้งหนึ่งบาท นี่กด control จะเป็นการเออใช้โล่ ทางไหนต่อ นี่เหรอ อะไรวะ เอื้อมาจากไหนเนี่ย มีแกไอ้แก่ไม่บอกก่อน นี่
Archers up ahead. Best shoot them before they see us.
อืมบอกชูเต็ม before they see us มึงกูมึงเห็นกูแล้วล่ะ ชาร์จยิงอ่ะ ชาร์จยิงอะนะ ชาร์จยิงเลย ชาร์จยิงเลย ไปละไปอ่ะ
Go, go, go!
รีบไปอะไรขอโดก่อนได้ไหมเนี่ย มันจะรีบไปหาใครวะมึงรีบไปหาเมียมึงเหรอ ดูดิ ตายอนาถวายควาย บางอาจยิงเราก็ต้องเจออย่างนี้แหละ กระโดดย่อเฮ้ย เฮ้ยยังไม่รู้ตัวดีมาก เอายิงโดนก้อนหินอีกเจริญละยิงให้โดนสิเออเยี่ยมมาก โอ้มีของโดนนี้ด้วย อยากฟันไอ้แก่ได้ทิ้งอะไรเนี่ยแม่งเกรียน ไปลอกพิงเดียวพอ ออกไป วิ่ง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  เฮ้อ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 ย่อย่อย่อ โดนะ วิ่ง
Daggers are deadly if you catch an enemy unaware. Their speed more than makes up for their size.
โอ้ได้มาแล้วนะ มันก็คือ dagger นะมันคือเออเรียกว่าอะไรวะ dagger มันอะไรวะ มีดมีดมีดเหรอ เออเรียกว่าอะไรวะมีดมีดลอบสังหาร ที่พวกแอดมันใช้มันแบบ แบบ เล็กๆอ่ะเอ่อมีด มีดสั้นอ๋อมีดสั้นใช่มีดสั้น มีดสั้นนะครับมีดสั้น แล้วก็วิ่ง
More up ahead. If you can sneak up on them with your daggers, you should be able to finish them quickly and quietly.
โอ้กด ซีนะครับเพื่อเข้าเป็นสู่ของหมวดกันยัง ย่องย่องลับๆในดงหญ้านะครับ เฮ้ยดงหญ้าพอดีเลยอะ วายควายกาก เพื่อไกลละไป โอ้ หวัดดีอ่ะเป็นไงบ้างอะน้อย วาย วาย
Pray to the gods, easily granted. Look at the mortal vermin scatter.
อะไรเมื่อกี้เห็นเหรอ ผู้เห็นเหตุการณ์ เรียบร้อยนะครับ ก็จะรู้ตรงนี้ ตรงนี้หายไปไหนหมดวะเมื่อกี้ไม่ไปเลย ไปตายหมดแล้ว อ่ากด F นะครับเกมที่ใช้ E ใช้ F แทน ทำให้ผมงงเงงเงงมาก
Cave blossoms only respond in the presence of magic. Perhaps there is more to you than this. What are you?
อ๋อ spider memo ไม่เอาอ่ะ ผมไม่อ่านอะไรทั้งนั้นแหละ มันสนโล เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยอ่ะดี นี่ ตู้ พลังอะไรกันเนี่ย วันนี้นะครับ มีของเยอะแล้ว ไปดูดิมีอะไรบ้าง อ่า ที เอา critical hit ดีไหมเนี่ย เออผมเอา critical hit ดีกว่านะครับ ผมเอา critical hit แล้วกัน เพราะผมจะกะจะเล่นสายผสมอยู่แล้ว ก็เอา critical hit ไว้ก่อน เล่นสาย stealth เลยนะครับ ผมก็ เล่น stealth ผสมกับ เอ่อ strength เรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่เล่น คือเล่น เล่นสาย stealth ผสมกับอีกสายหนึ่งแหละ เฮ้ย ห้องโดของ เนี่ย เทคออกครับ เฮ้ย แมงมุมอ่ะนะ ทำลาย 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 อวดเก่งเหรอฮะ อวดเก่งเหรอ อวดเก่งเหรอ วาย ตายเลยเป็นไง อวดเก่งดีนะ เฮ้ย นี่มันก็คือ เอ้ย ไม่มีอะไรหรอ ก็จะมีของรู้ซะอีก โอ้โห
It completely covered the tunnel. Maybe you can use that staff to burn a
ให้เราเปลี่ยนอาวุธอีก โอ้โห ไม่อยากเปลี่ยนเลย
path through.
เมียผมเคยเล่นแล้วนะ ครับ
Not more spiders. Burn them! Burn them!
ติดพิษเลยอ่ะ พวกนูบทั้งหลายมันนูบ เฮ้ยรูท มีของพวกนี้อยู่ในนี้ได้ไงวะ แปลกว่ะ มีเงินมีอะไรอยู่ในสไปเดอร์แซกด้วยเหรอ คอมโบสวยงามนะครับ ตายซา ไม่ยอมตายเหรอสตาร์เป็นอะไรที่ตีแรงมากนะครับ คอมโบกันได้ดีด้วยแต่ผมก็ เคยเล่นแล้วอ่ะก็ขี้เกียจเล่นแล้ว ก็เปลี่ยนสายบ้างตอนนั้นผมเล่นเล่นเล่นแต่เวทล้วนอันนี้ก็ มาเล่น เป็นสายระยะใกล้ผสมกับสเตล
Hurry! Get out of here!
เปลี่ยนบ้าง เล่น หลายๆอย่างจะได้ไม่ต้องเบื่อ
Die, Tuatha bastard!
เออกูไม่ใช่
You're not one of them.
เว้ย
Ansel!
Get away!
เออ
Who is this?
เอนเซล มันยังมีชีวิตใช่ไหม
That's what I intend to find out. He came out of the well.
What? Then he'd better get inside the city hall now.
So many.
Quick! All those bottleneck another push.
Ah, plate armor. Nothing protects quite like lead. Leather armor is thin.
เออ
Will give you the strength to reach an enemy's throat. Simple cloth frees your body and mind. This is where we part ways. Just make sure you get your shoes. We can. There's nothing more I can do except to st- but with luck,
บาย
I'll, I'll see you on the outside, if fate wills it.
โอเคผมไม่สนก็ช่างมันไป ช่างหัวแม่งนะครับ ทุกคนรู้ช่างหัวแม่งนะครับ นี่ โอ้ อะไรแย่ๆวะเอาไปขายดีกว่า ไปขายละไปขายเราเข้าเมืองอะไรก่อนเถอะ นี่ถือโล่กลางไปเลยอย่าเปิดประตู ไปแสงสว่าง โอ้ เพดานถล่ม แล้วก็หินที่หินที่หล่นลงมาก็ทะลุพื้นลงไปได้นะครับ <laughs> หินก็โห จริงทะลุพื้นได้ครับ สิ่งที่โหดที่สุดในเกมทุกเกมคืออะไรครับได้พูดก็คือพื้นนะครับ พื้นมันดูดทุกอย่างให้เราฆ่าลงไปได้นะครับ โหดมากครับพื้น พื้นโหดมากดูทุกอย่างให้เราฆ่าไปได้นะครับ ทุกคนคงจะ agree กับความคิดนี้คนจะเห็นด้วยนะครับ อ่า loading ไปอ่ะ วิ่งไปทางสว่างนะ เฮ้ย นี่มัน โอ้ถ้วยกาแฟ อร่อยแน่ค่ะนี้ หอมเลยอ่ะเอาเฮ้ยใครมาขโมยกาแฟเราอ่ะ เฮ้ย มาเหรอแก
You've made it! And look at you!
จะมาขโมยเหรอ
Even with all you've been through.
โอ้ แกฟื้นชีพไปได้
The Tuatha, your return from the dead.
ไงนะฮะ โอ้
Please forgive me. You must be terribly confused by all of this. I am Fomorous. If we... Wait, where are you going? No time for pleasantries. We've got... Wait, where are you going?
ผมมบอกโนทามึงจะให้กู เลยอะไรวะ ฮะ
No time for pleasantries. We've got to get you to safety. Too much to explain, right? I may not be able to save the well. But I... Yes, yes, you're... It's... fascinating.
ช่างหัวแม่งนะครับ ก็สรุปก็คือเมื่อกี้นะครับไอ้ตรงเมื่อกี้คือมันเกิดมีเอ่อระเบิดขึ้นมามันก็ถล่มนะครับก็ ขอโทษนะครับผมลืมไปว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นผมก็เลยไม่ได้ดู ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมลืมเออเป็นพนาถล่มทับทับเลยอะ อะไรกันน่ะมันไม่ได้เรื่องเลยนะเพดานถล่มทับผมได้ยังไงนะ มันจะมีชีวิตขึ้นมาใหม่ทำไมฮะ โดนซะโดนซะ อะไรอะไรมึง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  อยากโดน backstab เหมือนคนเมื่อกี้ไหมแก ทำเสียงซะอิดอ่อเชียว รูทออล โอ้ดูดิโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ทางสว่างโอ้มันคือโทรนั่นเองครับคือละลอกนะครับโทร โทรเข้ามาโทรลอกผมนะครับ แกไอเกียนไปตายซะแกเอาโทรมาให้ไหม แกเป็นพวกโทรเหรอ ไอพวกโทรทั้งหลายแหล่ ถ้าโดนโชว์ตีไปครั้งหนึ่งนี่ผมก็อัพเลือดได้เลยเนี่ย เพื่อ โทรไอโทร โดนโชว์ตบตายแล้วนะผม โอ้เป็นบอสตรงไหนวะเอื้อกด R เพื่อใช้เลือด ไม่น่าเชื่อต้องใช้เลือดกับโทรปัญญาอ่อนตัวเดียวไม่เคยใช้เลยเนี่ย โอ้ผมต้องหลบให้ได้นะครับ การตีของโทรไม่มีอะไรมากหรอกครับ ถ้าหลบถอยหลังกับตัวด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดตีตรงก็ แบบนึง โชว์เป็นอะไรที่ฆ่าได้ง่ายมากนะครับกำลังตรงแล้วก็ เห็นไหมครับหลบการตีได้ง่ายมาก เพื่อ ผมหลบไอ้ที่มันปัดไม่ได้ทีเลย กด F นะครับดูดดูดขี้มันครับดูดขี้มันเฮ้ยเมาหนึ่งเร็ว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 หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับขวาล่างเห็นไหมครับร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเลยนะ โอ้โห เอ็ก พี เพียบนะครับร้อยห้าเจ็ด เอ็ก พี แม่โหดเลย แม่ผมได้ เอ็ก พี มาฟรีๆเลยนะครับตั้งแต่แรกเลย เยี่ยมมากเลยใส่แรง ใส่ริงนะครับ เอ้ยเป็นหวัดไอ้เนี่ยน้ำทับทิมของยูนิฟอะไรเนี่ย เออ ในที่สุดก็ออกมาได้นะครับ ขอกับ level up ก่อนนะครับ level up ก็เอาเป็น อ่าเวลาหมดพอดีนะครับก็ พอ level up เดี๋ยวก็จบไปนะครับ เอาเป็นเอ่อ detect hidden ใหม่ stealth ดีกว่า stealth โอเคครับ confirm ต่อไป skill ผมจะอัพ อะไรดีเนี่ย ความจริงนี่ผม แบบ มันไม่น่าอัพให้แต่แรกครับบอกพอดี skill มันจะได้คืนมาป่ะผมก็ไม่รู้นะ ครับผมจะเล่น finesse นะครับ เล่น finesse กับไม้ผสมกันนะครับ ก็ เป็น long sword วี skillful defense Harpoon โอ้ ดึงศัตรูเข้ามาหาเรา ผมว่าไม่ต้องใช้หรอก ผมอัพนี่ดีกว่า ผมเคยอัพแล้วนี่ Shadow Flare โหดมาก อัพสามอันเลย โอ้ อัพไปสักอันหนึ่งพอหากิน ไปอัพไม้สักอันหนึ่งเป็น long sword โอเคครับผมเรียบร้อย โอเค ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไว้ต่อกัน part หน้านะครับ บ๊ายบาย